วันนี้เป็นครั้งที่81ตรงกับวันที่19มกราคม2569ข้าพรเจ้าในซีริสสาราขอเป็นโมนจาสาัตยาพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยาบูชาแด่โอพระครบบูอมปฏิเทระเจ้าโอหลวงปุงสมย์ด,ดุลหลวงปู่บุญเดียหลวงปู่ศิลาดอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายพระของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตาัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรใจการสวดสายาระวนต่อไปสาวมตาจักรวาเรสุอสัตตะคัฉันตุเทวตา สัทามามุรีราเจตสุนันตุสักขโมฆะถังสักเเกามิตารุเปกิริสิขารัตระยันตันติคิบิมาณีที่เปรตเถสสักเเมิตารูว่านักะหานิเกียววัตถุมหิเคเตปุมาเจยันตุเทวชรัตระวิสมัยยักขันทพนาคาตินทานตาสติเกยมุนีวราวาจานังสัทธามมิสุนันตุธัมมะสุวรรณการูอิยปทันตาธัมมะสุวรรณการูอิยปทันตา สมัสวากาโรอาโยปทานตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาติเมสะระนังอัญญะพุทโธเมสสะระนังวะรังเอตินะสัจจวัจเจนะโสที่มีหตุสัพพทานาติเมสะระนังอัญญะธัมโมเมสสะระนังวะรังเอตินะสัจจวัจเจนะโสที่มีหตุสัพพทา ดตติเมสราดังอัญญังสังคลมิสราณังมมระอินเตระสัจจะวัชนะโสทิมิหตุสัพพทานมาการุณิโกนาโทอัตถายะสัพพานิโนปุเรโตวะปารมีสสะภาประตูสัมโพธิมุตตมังอินเตระสัจจะอวัชชนะหุมาหตุสัพพุปถวามหาการุณิโกนาโทอิตายะสัพพานินังปุเรโตวะปารมีสสะภาประตูสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจรวัชินะมาหตุสภ ah. oh ูปัตถวามหากรุณ e e ิโกณฑโธสุขัญญาสัพพปานินำปุเรตวาปารมีสภาปตุสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจรวัชินะมาหตุสภูปัตถวาเอวามีสุตังเอกังสมยังพัคกวาสัเกสุวิหะไรติกะเปโรวัตถุสมิงมหากวณิมหาตาพิโุสังเคนะสติงปัจจมามเตหิวิคุสเตหิ सफी हे वे हि ती तर कथा तु हि ते वाइ पुण्यना सदी बिता हु ते फिखु संख चो नु वा ये तक पक वे सूरथे महिखु संग सफी हे वर हथे ती तर कथा तु ही ते वाइये पुण्यना สันนิปติตตาหอนติพัควาตังทัสนายะเิ็นครสังเัตยันนุนักยัญญปิยนะพัควารเตนุปัสสังกมยญาปะอุปัสสังกมิตวะพะคกวาโตสันติกเกปเจกาถาปเสนมติอัตโขตาเทวตาสังยะถาปินามภะระวาปุริโสสมะชิตังวะปะหังภาสาริยาภาสาฤิตังวะปะหังภมิเจยะเอวะเมวะสุดาวะเศษสุเทวสุอันตารคิตาพะคกวาโต โอระตัวประตูระหัสุอัตคุตตานติกวาเตวะอภะควันตาอภิวาเทตวะเอกามันทัอัตังสุอกามันทางิตาโขอิกาเทวตาภควโตสันติกเกมังคตอภัสสมหาสัมโยปวนสุวิงเทวะกายะสมาคตะอาฆาตตภาอิมังธรรมะสัมยาทกิตายวะอภสสตสคติอัตุอราเทวตาภาควาตโตสันติกเอมังคตัอภัสสีตถาภิกขะวรสมาตังหัสุจิตัง อัตโนบโชกับมังกรสุสาวิธิวัฒน์อินทานิกาเฮตาวาอินทิยาณีรักขันติปฏิตาติอัตโกบาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคธาอภาสิเชตวาคีรัชิชตวะปาริสังอินทากีราโอหะจามะเมชาตจารันติสุทาวิมาราจักุลมาตาสุทันตาสุสุนักติอัตโกบาราเทวตาภะคะวะโตสันติเก อิมาคาถะอภัสสิเยเกติพูตังสระนังคาตาเสนาเติคมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวะกายาวริปุเรสันติติอาโกปะกวาปิโกมันเตศเยปุณยนาปิกะเวทัสสุโรกัทตุสุเทวตาสันนิปติตาหงติตาถาคาตาสัศนายปิโุสังคจาเอปิเตปิกะเวอหิสุงอัติธรัมทานะหะระหันโตสมมาสัมพุทธาเตสังเกตพระวันตานัง เอตา p a r a m a y i w a t e v a t a s i p a i t a a a n h e s s e j a h a p i mahang erdarahe y e t a p i k e p a h a n a n t o s a m p u t t a t e a i p a k a n t e r a b a r a m a y w a t e v a t a s i p a i t a p a wisanti s a j a t a p i mahang erdarahe ajisamipikavi teva kaya nannamani kiti samipikavi teva kaya nannamani tesamipikavi teva kaya nang นามานิต <ersch> ังสุนัธาสาทุก like ังมะนัสิกโรธาปสิสามิติเอวพันเตติโกเตปิกุภะกวาโตปจรสุภคะวาเอตถเวจะรสิโรกมโนกัสสามิยะถภูมาตทาสิตายสิตาขีริขาปรังปถิตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสัลีนาลมะจพิสังพุโนโอทานัมนาสาสุทาวิปสันนัมนาวิราภิโยปจสเตยะตวะ Poni kepi rawat hokwe tatu am mendiki satah, saba kei sasaneara tei tei wakanya api kanta tei wicana tapi kawo tei ta ata pambagarung su to waku ta sasa sana tei sapa turah hukyana amenu sana ta sana ape kei ata sata ring satai kei sana sana amenu sana mata sung ape kei ta tamang ta kung tei sasa kahuda omung tan sapa ang ape jaja wawa kita ตตโตมันตะิสัทธาสาวกเยสสเิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนธาภิกกโอโยหังกิตยิสัมมิขิราหิอนุปปัสโสัตตาสังสาวัยาขาภูมะกะปิระวัตตะวะอิทิมนตุชุติมนโตวันละอันโตยะสสิโนมัทมนาอภิกกรรมุภิกขุนัสมิติงมะเนสัสสาจาริวตายะขานัตตวานิโนอิทิมนตุชุติมนโตวันละอันโตยะสสิโน วัฏโมนาอภิกรรมุงพิโคนังสมิติงวะนังสาธาคิราติสานสายขานันนาตะวานิโนอิติมนตุชติมนตุวนาอนตุยยัสสิโนวัฏโมนาอภิกรรมุงพิโคนังสมิติงวะนังอิเจเตสรัสสานสายขานันนาตะวานิโนอิติมนตุชติมนตุวนาอนตุยยัสสิโนวัฏโมนาอภิกรรมุงพิโคนังสมิติงวะนังวิสามิตาปจัสตาสายขานันนาตะวานิโนอิติมนตุชติมนตุวนาอนตุยยัสสิโน วัฏฐมนาอภิกรมุภิกุนักสมิติงวนางภูรโรราชของิโกวรสันิเวสนงพิญญนัสตสาสังยะขานางปยิปัสติภูิโรรชกหิโกสว้คสมิติงวนางผู้ีัมจากท่สังราชาท่าตอรัฐโภาสติแะท้าพนางอธิปฏิมหาราชยสิโสภุตปิตาสาะหโวอิทธนามมหาภระอิทิมันโตชติมันโตวนักมันโตยสสิโน วัฏมานะอภิกรรมุิกขุนสมิงวนางากิจานาจที่สังราชวิรูปตปัสสสติุพัตาิปติมหาราชยสสิโสปตปิตสสวมพราที่มนโตชติวันโตวนวัโตยสสิโวัมนาอภิกรรมุิกขุนสมีติงวนาอปจิมนตาทสัราชวิรูปตปัสสสตินคันาธิปติมหาราชยสสิโสปตปิตสว อินทานามามหาปะระอิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยะสสิโนวุฒหมะนะอภิกามวภพิภูโนสุมิติงวะนังปุตตะรันติสางราชกุเวโรตัสปัสสะสติยะขันตังอธิปติมหาดัชชยะสสิโสปุตตะปิตัสสะโออินทานามามหาปะระอิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยะสสิโนวุฒหมะนะอภิกามวภพิภูโนสุมิติงวะนังปุริวัติสังตตะระโตทากินีนะวิโรหโก ปชิเวนังวีรุกข์คูเโรตตระังทิสังเจตารุตมหาราชสมตาเจตโรทิสาทัทธลมนาตจสุวันิกรปิวรภถมีเตสังมยวินทัาสาคูจัติกาสทาวัญยาปุเเณรุเวกเณอิภูจะวิภูตอสหจโทโนกามเสตโตแตคินุกันธุวิคขันุทาปนาโทอัปปมนโยตะตเทวสุโตตมะตวิอิตตาเโนตตะกันตะโกนโรดาชาชโนสโป อาคุปตะเกียบสีโกเจวะตุมเพรูสุริยวัฏส,สาฆ์เอเตตันย์จรา,จนา,า,าชมมนากัตตะปัสสละรอชุบิมุทห์มนาภิกามุภิฟุนังสมิติงวะนังอาถาคูนัปัสสานาคาเวสาราตหาจตักากัมพระราชตรระอาคูปายาคศาสัญยติพิยมุนาตะตะรัฐาจาอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปะคาสมิติงวะนัง เยราคราชสาทหรติดที่วัที่ชาวกรุงมิสตาจักรุวเวหาเนศจริยะจิตาสุปนาอิทิเทศะนามาอภิญตถานครราชนามาศสุภะและเทเขมมมากสิษพุทธสัหิวจัจริหิปะหยันตานาคสุปนาสรด้มกรสุพุทังชิตังวิชิรหหตเถนะสมุทังอสุราสิตาพัตโรวัสวัสเสติทิยันโตยัสสิโน การละกันชามหาภิมาอัศรธานวเวกษาววปจิตติสุจิติชะปหาระโทนโมจิสหัสตันตพุทธตาณังสเพวโรตนะมกาสนะหิตตวะาพเสนาระหุเพระวะปะหมุสมโยธานิพันติปิภูนังสมิติงวะนังอาโปจัติวะปะทวีจัติโชวายโยตัถะมุงวโรนาวโรนาเทวา สมโธยัสสะสสะหะเมตตากรุณากายะอะคุเถวะยะสัสสิโนเตเสติทัสสะทายะสัพเพนะนัตตวันีโนอิติมันโตจุติมันโตมะนังมันโตยะสัสสิโนมุหะมะนะตีกะโมภิกขุแสมิติงะนาเปโตจะเทวสารีจอสมาจะุเยมาจะสุปนิสสาทวาจะมะุุริตาสุริยสุวนิสทวาสุริยมะุุริตา ตถาคตานิพ ah no. ุรคิตตวะคมัทตวรหะวสุนสวเสธโทสกุปกะปุรินทัโทตัศิติทัสน์ทายาสปินานตวันีนรอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสษ์ศีนโรมัทนอภิกรรมูภิคุนาสวิติงวะนังอัทานคูสาปูเทวสารมคิสุกาลิวะอริทัาตโรชาจาอุมามคคินิปัสสินวรุนาสัตมาตัตุจัตตานิสกสริยรุติราอาคูอคูวัสวิสิโน ทศเศรษฐกิจยาสเพเนนตัวนิโนอิทิมันตัวติดมันตัวนะอันตัวยัสสีโนมรทัพมณะอภิกรรมุจิปุนาสมาทิงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมาทีทาปตุสิกาอากุอากุมะนองปตุสิกาธากูอริยทิวายะจารโหตวสิโนปาระกามหาปาระกาอากุเทวายัสษ์สีโนทศเศเษฐัิจทธากายา สเปนานาตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาันโตยัสสสิโนวัมะาอภิกรรมุภิกุณังสมิติงวะนางสุกากรำหะอรุณาอคุยกานาสาสาอตาอักตาใครหาปามุขหาอคุเทววิจักขณาสถานวตฏฐาและข้ชามิสกัตยัสสสิโนทนัย่งอากาศปัญโนโยทิสัอภิวสติทัศเสเตทัศสทายกายสเปนานาตวานีโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาันโตยัสสสิโนวัมะาอภิกรรมุภิกุณังสมิติงวะนาง เขมียาตุศีตายามากาตะการจัดยศสิโนสัพพิตะการมาเสถาโตินมาจะอสวานิมารนรตินอาโกะถากูปะนิมิตาถ้าเสตตสัชกายาสัพเพนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศศิโนมุทะมันิกามุภิกขุนัสมิติโนนางเตเทวานิกาาสัพเพนานตวานิโนนามันวเยนอคชุ เยจันเยสัที่สาสาภูวชิตาเขียมักเขีังอภะตินะมนาสะวังทักเขมุขต่อรังในกลางจันทมวัสสิตาติตาสุภมากราตโตจักรปุตตาอิทิมาโตสหาสันนกุมารุติโสตะโสภคัสสมิติมุนังสาสะพัมมารากานังมหาภมาพิฏฐาติอุปปัณโนชติมุตโตวิมังกายวยสัสสิโสทศเสตะอิสระอะคุปเตกะวะสวติโนเตสันจัมวัจโตอาคาหาริโตปริปริโต เตจสเพออเมริกันเตสนธเทเวตาฟมเกมเรศินาพิกามิปัสสกานหาสัมมัติยังเศรทากันหาธรรทัตธรรเกวนาพุตธมตุสมันตาปริวาริธาปัโมมุจิทากุจินาอิติตาถมหาเซโนกันหาเซนาอเปสยิปานินาตระมหจัสรรคตาลานาเพระวังยธาภูสโกมิโกสนะยันตุสวิจโกตัถสุปจุทวติจังคุฏเอรัสยมวส

นโมเมผุทัเตชสารัตนะาเตยธามิกาติชาประสิทธิประสิทธิเทวานนรายยปรามิสุไดติพิปมาจากอินทาจากจัตุโรกาคัมพีรักกาสามุทธาภูตุงังคาจะสัพพมาชยะประสิทธิะวันตุเตชยญาชยญธรณีธรณีอุทติอุทัตินาตินาทีชยญชยญาขะโคนุตุลันิสัยนิเรสายเสนนมเมรุราจากพูนาราชี เยยะชยะคอมพิวเตสงพีดาเคธานาคีวิสัตตกุตตะการีเจยยะชยยะทุนิมิตารุกีเจยยะชยยะสิงค์สุทธานุโมคัชาเจยยะชยยะอุรุณะโมคคยตาโมคขาสาตาเจยยะชยยะจัปปาทินาคคุูราันโตเจยยะชยยะกัจจคนัตตุรงศุกราภูชงเสียภะยาคัททีปาเจยยะชยยะอุรุณะโมคคยตาชิตตชิตตเสนาลีปุรณสุธินารดีเยะชยยะสกขาสกขาชีวี เชยชยรณีเตเรสทัสุชียเชยชยะธรณีสันตินสัาเชยะเชยมังกรเันยะวเคเชยชยอวรุณยเขเชยชยรักษาสิงสรพุทธชจาเตชะเชยะเชยะเัมตทกนาเชยชยราชาธิราสันชัยยชยปัทวิงสัพพังเชยะชยะอรหันตปัจเกพุทธสาวัง ชโยชโยมหิสุรหดุฮริเทวาชโยชโยพมาสราโขชโยชโยนาโควิโดโคดุตยาโคชนทิมาโรวิอินทอร์เจเวนตุโยจากูเวโรนุโรปิจาอคิวโยจาปบชุนหกูบาโรทาตระทัคุอัลรัสสะมาเทวาสิทธิตาปัสสะอัตถโยอิสิโนสาวุกาสะพาชยะรามุขวันตุเตชโยธโมตะสังโฆตะทัสสะปารุตะชโยกังเอตินะชยยติชโนะชโยสุธี พวันตุเตอตะนัพุทธเจใช่นะหัวตเตใช้ยมังครังชโยปิพุทธศาสริมตโตอายังมลัสสะจาปิมตโตปราชโยอุโคสยามปจิมเทปโมติตตาชญตัณหาอมังคะนามใหสีโนช่โยปีพุทธศาสริมตโตอายังมรัสสัจารปิมตโตปราชโยอุโคสยามปจิมเทปโมติตตาชยตัณหาอินทคนามเหสีโน เชยปิพุทธศาสริมัตโตอายมารัจัาปปิมัตโตปราชยอุโคสยโยปทิมันเถปมุทิตาเชยตถาเทวาขณาไม่เห็นสีนเชโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายังมารัสสจัปปปิมัตโตปราชโยอุโคสยโยปทิมันเตปมุทิตาเชยตถาสุปนักขณาไม่เห็นสีนงเชโยปิพุทธศาสิริมัตโตอายัมารสสะจปปปิมัตโตปราชโยอุโคสยโยปทิมันเถปมุทิตาเชยตถาละขนาไม่เห็นสีนง Siyo pi pu ta mato sari ma to ayamala sa ta papit para chi yo ukos sa yapati man te pumuti ta chi ya ta ta no siya to puti ya mure sa kaya nang nati wa ta no ewang to wangi cha yo wa henje ya apa ra chi ta palang ke si siapa ta pi po ka re akis e ke sa papu nang akap a to pa mo ta ti to nang ka ta ksa ma kara ksa papata ksa ho ti So, su bodo ta suji ta suka. ri kaya kamangwata kamangkota kinang bata kinang manokamang bori si te bata kinang ni kinang ini kata wana la panda te bata kinang te ta su kita wero hakuda sasak ne aroka su kita hota sahasa pehi sah, ya te pisu nentu konto ye te wa sa mingta ne Aji, kata jika honto สัพพะทารักันตุสัพพะสัตตานิโรขันโชตินัสสะสันนิกายกจิปตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัายุตตะกะเรวัสันตุวัสังวสสาวะรหะกาโลกาตุปตะวะเตสังนิวารณตุจตสัพพะทายขยัสุขังจิตาสุขังอรหันตุจตหารหังเอวามิสุตังเอกังสุเมโยภะคะวะสวัพพะทิยวิของเรติเตชะวะนเนอันาดกะปิติสักะสะ อารามิตตะโขพัควะภิคุอามันเตติภิกขวันติภะทันเตติเตภิคุพัคคาวะนโตปจัตสุปูพัคคาวะเอตัตะวะตาอุปทานวะภิกขาวิตาแห่ะกตนังอนุปทานวะจต่างตะนังทีตาวะสสธาตุธัมมทิฏฐิตารรมะนิยมะตาสัพเพสังขาระอันิจจติตังต่างกตโตอภิสัมพุจติอภิสัมเณติอภิสังพุชิตวะอภิสัมมิตวะอติคารติเทเสติ Ada peti pasang beti, ular, peti ular, peti ular, ni keruh, sangkara, ani jati. Upatawa peti kau itu anu patawa tak tak kata nak kita wasa satu. Tama si kata sangkara tu kasih sang tak Api sangku jati, api seminti, api sangku si tawa, api seminti tawa jika ti. Desa ti pasang beti, pasang peti ular, peti ular, peti ular, sangkara อุปาทาวะปิกาวีตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังคิฏฐานัสตุตัมมติตาตาตัมมะนิยามตาสัพเพธรรมะนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมุจติอภิสมัยติอภิสัมุจิตวะอภิสมเมตวะอจิขติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทโมจักภะควะตัมนาเตภิคุปกะวะโตภาสีตังอภินันทุนติ อาทิตตังเรากระมวลญาิบติกรรเขตอนาคตาตบุคคลไม่ควรต้อคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธาติตามบัณนตังอปตันจัตนาตตาสิทธเป็นอดีตก็ได้ไปแล้วสิทธเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั่นจัดโยธรรมะตถาทตถาวิปัสสสาสังหิรังอสังกุปปังตังวิตามุนุปปุรหายเยผู้ใดเห็นทมเกินเกิดขึ้นจากาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง เม่งอนงยคนแข็งกับเพราะเากบคุอาการเช่นนั้นไวอชิญวกิจมาตพะคุูชนยาเมืองสุเวว่าเพ็เพียงกิจที่ต้องทำวันนี้เขาเราจะรู้คนตาเมฆพวกนี้้าเห็นะสังคดราเตนะมหาเสนนันวัตินาพราการปะเพื่ตมมาจุระซึ่งมีเสนมากจะไม่มีสำหรับเราเอวามิาหิมาตาปิณอโหรตตมาานที่ตังกังวิปัติการตติสันโตอจิกเตมุนิติพวกนี้พวสงบย่อมก้าวเบิกผู้ ย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น่ะเกิดค้าตด้ความและเก่งเห็นว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงเวลาทีเดียวก็น่าชมสังเพงสังขารอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทัม้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วหายไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขารสังขา,ารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทัมทม้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ตนยากก็เกิดขึ้นแล้วกิเจ็บตายไป จะเพยธรรมะอนัตตาสิ่งทางกายท้งปูที่เป็นสังขารหรือไม่ใช่สังขารตั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นคนถือว่าเราว่าของเราก็ตัวก็ตนของเราว่าทุกวันชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวันเมื่อนงความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังไม่ยอมไม่รีดแตพันอันเราจะเพ่งตาเป็นแท้พราะราชาปาริยองสนองมีชีวิตทางชีวิตของเราความตายเป็นที่สุดยอด ชีวิตธรรมเนียรัญญาตาชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเพราะด้านหนึ่งยิ่งได้ังความตายเป็นขงเราเป็นของเที่ยงเพราะแต่คนที่จะสังเวชอายังกายโยอัิรังและกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณนองขันอสัญวิญญาณจุดถอดอสังเทียงเสร็แล้วอธิเสษสถิตจะนอนทับอัตถาวีญซึ่งแผ่นดินแผ่นดินพลังอีกว่าประดุจเดิงว่าท่านไม้ท่านพื้นที่เราถางหาประโยชน์ไม่ได้ อันนี้จะว่าจะสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่หนออุอปาถทว่ทาจะทำม่นอมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชีตวานี่รธชานตีขันเกิดขึ้นแล้วรบดับดับไปเจสวุปสม,มุสุขโขก้อนเข้าไปสงบตั้งรับสังขารทั้งหลายเป็นศพอย่างยิ่งสเพสตามราต,ติจักสัตทั้งหลายที่บกกำลัง,งตายอยู่ม,ร,มริสุจักมริสารีที่ตายแลว้วกำลังจะตายอยากเจวะหังมริสาม,มิงแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Latihan ehtasang serio, kecurigaan dalam keadaan ini tidak ada seperti biasanya. Yang keji guru Sarangkamang Sapihi, Pertihi kata bunyangan, Anumodhanatu, Sunanatu, Purayewa, Seminani, Ati, Katarika, Jukara, Sthahontu, Sukita, Hontu, Tukha, Pemunjantu, Matapi,ta Sukita, Hontu, Tukha, Pemunjantu, Sapiyatika, Sukita, Hontu, Tukha, Pemunjantu, Sapiyatika, Sukita, Hontu. ทุกข์ข้าพมุณจันโตสัพเพปิสาสัพเพยิขาสัพเพปิตาสุกิตาหันตุทุกข์ข้าพมุณจันโตสัพเพอาจาริยุปัชยสุกิตาหันตุทุกขาพมุณจันโตสัพเพนขัตตาสุกิตาหันตุทุกข์ข้าพมุณจันโตสัพเพเทวาสุกิตาหันตุทุกขาพมุณจันโตสัพเพสมัตินังสมิฉันโตโวนโมโพธิสโตขันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสโตขันติมายะอิติภะคะวา

เชาวิชาเยปจานัสสาวพสังเสราจัรตาอัตบุปปาติกาในญานิกรรมธรรมวรปฏิจเตสเพปิดุกัสักโรตุสังขยังตาตุจีรังสตังธโมธรรมตราจปบุกราสังโฆหตุสมะโควะถ่ายยะจาติยะจาระเพราสัตุสัรรมสเพปิธรรมตรีนโนวจึงสัปปุณนยมามอริยปวิติเตปสนะหอตุสเพีปานิโนพุทธัสสนิ समाधान पोषण तो करें ते वो पुरुष तो उत्तीपाव यज्ञ सदा ने समित हनितु मित्र निम्म माता विदार्त आदाचार निजाम रखती पुत्रकांग एवं थमिल राजनो पश्चारों कंटू सप्ताह शौकपताजनी तुकापया पताजनी पया शौकपताजनी ตานังแทังตือสัทธายาเสียรนักันตุผาปทาปวานวิริตาหงตุกัจฉตุเทวตาคาตาหอนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ้าพุทธานุภาวินะสวดีหอนตุเนี่ยนตาลัหอนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพัตมานุภาวินะสวดีหอนตุนิรันตาลังหอนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพัสังคาลุภาวินะสวดีหอนตุนิรันตระ สัพพิพุทธาพระรตาปัจเจกานัญจายอพรังอรหันตานะนจเชีนรักขอพะมิสสพโสสัพพิุทธาพระรตาปัจเจกานัจายัพรังอรหันตานะนจเชีนรักพะธมิสัพโสสัพพิุทธาพระราพตาปัจเจกานัญจายอพรงอรหันตานะนเตชีนารักขอพะมิสสพโสสัพพิพุทธาพระรัตาปัจเจกนัญจายอพรังอรหันตนะนจเตชีนรักขอพะมิสสพโส สัพพิภูตธรรมระตาปฏิเจริญจากเอ็งพะัะอรหันตานัจาติเชนาระแข็ประธานมิสัพพะโสสัพพิภูตธรรมระตาปฏิเจริญจากเอ็งพะัะอรหันตานัจาติเชนาระแข็ประธานมิสัพพะโสสัพพิภูตธรรมระตาปฏิเจริญจากเอ็งพะัะอรหันตานัจาติเชนาระแข็ประธานมิสัพพะโสสัพพิภูตธรรมระตาปฏิเจริญจากเอ็งพะัะอรหันตานัจาติเชนาระแข็งปะธานมิสัพพโส ัพพปุทาวาปตอปจีการันจ์อราดันตาันจ์ินรกังะทัมิสััพโสโดอำนาจแห่งบุกโสที่ข้าพระเจ้าได้สวดสาตยยาคตมตนนี้ข้าพระเจ้าขอนอมข้าอุทิศวันเวพราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันพี่หลวงผู้ศริสสวรรค ขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ขาาา้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกื่โศกะโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลง่งและได้สุจริตติมั่นคงเป็นสมาชิกอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ขาาา้าพเจ้าขอให้ข้าพเจา้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพรัฒนาการสององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ดาดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเปรตพเจา้าทั้งหลายพุทธอนุโมทนาสนาธุการในบุญกุศลนี้ โภสสิปัสสะพอน้อถายอนุภาพมงคลไปถูาวัตถุมงคลพระพิตายกสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายดาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งภูณีสามสงอมูลเลนได้จัดสร้าเครื่อให้เปี่ยมด้วยทัยนุภาพเทวานุภาพและไดทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อนุโยนให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปรอบและผู้ชาทุกประการเถิด